สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับไมค์ตัวหนึ่งเนาะที่เออเราก็ตัดสินใจอยากจะใช้ตัวนี้ว่าเออทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวนี้กัน
อ่าใช่ ก็คือเป็นไมค์ที่หลายๆคนน่าจะตามหามองหากันอยู่ในช่วงนี้เนาะแบบ
อืม
work from home ก็เลยหยิบไมค์ประชุมตัวหนึ่งที่เราเอาไปใช้จริงๆในการประชุมของที่ออฟฟิศเราเนาะ
อ่า
ก็คือตัวนี้นั่นเองนั่นก็คือ Boya เอ็ม ซี สอง นั่นเองนะคะ ก็จะมีรูปทรงแบบนี้เลยนี่ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเป็นไมค์ Condenser จะเป็นไมค์ที่มีความไวในการรับเสียงเนี่ยค่อนข้างสูงเลยแล้วก็พวกงานที่ต้องการความไพเราะความคมชัดของเสียงเนี่ยตัวนี้เขาก็เอาอยู่นะคะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราก็จะพูดถึงในเรื่องของเอ่อไมค์ประชุมเนาะ ก็พูดถึงเรื่องของความคมชัดของเสียงก่อนละกัน
อ่าใช่
ส่วนเรื่องเพราะไม่เพราะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะว่าจะชอบโทนเสียงแบบไหนนะคะ
อืม อ่า และไมค์ตัวนี้นะคะเขามีรูปแบบ pattern การรับเสียงแบบ super cardioid เนาะซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่าไมค์รับเสียงในรูปแบบ cardioid อะไรเงี้ยมันก็คือการที่เขารับเสียงจากหน้าผู้พูด แต่ไอตัวเนี้ยมันเป็น super cardioid แล้วเขาสามารถรับเสียงได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบ
อืม
องศารัศมีหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบระนาบนี้เลย ก็คือต่อให้เรานั่งพูดกันแบบ สองสาม คนอะไรอย่างเงี้ยในระนาบเดียวกันอะไมค์ตัวเนี้ยก็ยังรับเสียงได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืมซึ่งที่เราเอาไปใช้กันจริงๆในสถานการณ์จริงๆเลย
อืม
เราก็นั่งกันแบบนั้นจริงๆก็คือ
อืม ใช่
วางไมค์ตัวนี้ไว้บนโต๊ะแล้วก็นั่งล้อมกันหลายๆคนอ่ะ
ค่ะ
บางทีแบบมีพูดเขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันรับเสียงด้านหน้าใช่ไหมแต่บางทีเราพูดไปจากด้านหลังอ่ะ
อาใช่
ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะ แบบฝ่ายตรงข้ามอะเขาก็ยังรู้เรื่องในสิ่งที่เราคุยกันอยู่ ส่วนระยะในการรับเสียงของตัวนี้นะคะ ก็สามารถรับเสียงได้ไกลถึง หก เมตรเลย เพราะฉะนั้นเวลานั่งอยู่ในห้องประชุมไม่ว่าใครจะนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
ในรัศมี หก เมตร ก็คือเสียงถึงแน่นอน
อ่าก็คือช่วงนี้ที่เราจะต้องนั่งห่างๆกันเนี่ยไมค์ตัวนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกัน
อืม อ่าใช่ ใช่ เราก็เคยประชุมที่แบบว่านั่งแบบ social distancing เนาะช่วงหลังๆมานี้ก็คือนั่งกันคนละฝั่งคนละมุมเลยอะแล้ววางไมค์ไว้ตรงโน้ตบุ๊กอยู่ตรงกลางใช่ไหม
อืม ใช่
ก็ยังได้ยินเสียงกันอยู่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเนาะสำหรับไมค์ตัวนี้ที่เขารับเสียงได้ไกล
อืม ใช่ สำหรับใครที่แบบประชุมกันมากๆอย่างยุคนี้มันเป็นการประชุมแบบไฮบริดใช่ไหม
อืม
จะมีบางส่วนอยู่ออฟฟิศ
ใช่ๆ
บางส่วนอยู่บ้านอะไรเงี้ย เวลาประชุมด้วยกันเยอะๆ อันนี้ก็จะใช้งานได้ดีเลยค่ะ
อืม และไมค์ตัวนี้นะคะเขาใช้งานแบบ plug and play ด้วยค่ะ ก็คือเราเสียบใช้กับคอมหรือว่าโน้ตบุ๊กอ่ะก็คือใช้ได้ทันทีเลยนะ แค่แบบให้สัญลักษณ์ไฟ แอล อี ดี ตรงเนี้ยมันขึ้นสีเขียวอะก็คือใช้งานได้เลยง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องอาศัย driver ไม่ต้องไปแบบ setting ต่างๆในโปรแกรมอะไรให้งงอีกด้วยนะคะ เสียบแล้วใช้ได้ทันทีค่ะ มันใช้ง่ายมากๆ ใช้ได้ทั้ง Mac แล้วก็ Windows ด้วย
อืม แล้วมันก็สะดวกตอนที่ประชุมด่วน
อืม
อันนี้ก็ประสบการณ์อีกแล้ว
ใช่
บางทีมีประชุมขึ้นมาปุ๊บ เราอยากต้องใช้ไมค์ด้วยอะไรด้วย มันก็ไม่ต้องเสียเวลา
อืม
setting นะคะ ก็คือเสียบปุ๊บแล้วก็ใช้ได้เลย
ใช่
สำหรับข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ไมค์ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้สาย ยู เอส บี มายาวถึง สอง เมตรเลยนี่อันนี้ก็คืออันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับการประชุมของเราได้บางทีอะเราต่อไมค์ใช่ไหมกับคอม
อืม อา
แล้วทีนี้คอมแบบอาจจะแบตแบตหมด ก็เลยเออเอาไปต่อชาร์จโน้ตบุ๊กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วไมค์เนี่ยมันก็ยังสายมันก็ยังยาวพอที่จะแบบเอามาตั้งไว้ตรงใกล้ๆเราได้ใช่ไหม
อา
หรือบางทีอะเราประชุมโดยที่เราต้องใช้จอใหญ่อย่างโทรทัศน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม มันก็จะมีความสะดวกสบายตรงที่ว่า เออ มันเคลื่อนย้ายได้สะดวก มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ก็คือเราวางได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะวางตรงไหนในระยะ
อืม
สอง เมตรอะ วางได้หมดเลย
ใช่ ซึ่งไมค์บางตัวสายก็ไม่ได้ยาวเท่านั้นน่ะ
อาใช่
แล้วมันก็จะเป็นอุปสรรคหน่อยในบางครั้ง ก็คือ อ่ะ ขยับที่นั่งไปนั่งใกล้ๆกัน ไปนั่งใกล้ๆไมค์อะไรอย่างงี้บ้างนะคะ ตัวนี้ก็หายห่วงค่ะ
ค่ะ และข้อต่อไปนะคะก็เป็นเรื่องของพอร์ตไมค์ของเขานั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีด้วยกันมา สอง รูนั่นเองเนาะ จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีรูหูฟังมาให้เราด้วย ซึ่งรูหูฟังเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆนะสำหรับการแบบมอนิเตอร์เสียง เราสามารถเช็คได้ระหว่างที่เราใช้งานว่าเสียงมันเข้าจริงไหม แล้วเสียงมันคมชัดจริงไหม อีกทั้งนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะ ถ้าเราแบบเสียบเข้าไปแล้วเรารู้ว่าเสียงมันไม่เข้าเนี่ยเราจะได้แก้ไขปัญหาได้ทัน ไม่ทำให้เราเนี่ยเสียงานอีกด้วยนะคะ และต่อไปก็เป็น อา รู ยู เอส บี ตรงนี้เนาะ ก็คือเอาไว้ต่อสายอันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ซึ่งไฟ แอล อี ดี อ่ะมันก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์อะว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าไฟมันติดไฟมันเป็นสีเขียวสว่างแล้วก็คือว่ามันพร้อมใช้งานแล้วใช้งานได้แล้วนั่นเองค่ะ
ก็คือไม่ต้องมานั่งเดาอะเนาะ
อืม
เอ๊ะ มันติดหรือ่ยัง
ใช
แล้วก็เราว่าหูฟังมันดีกัน
อืม
ดีตอนที่เราประชุมแบบประชุมสำคัญจริงๆอะไรอย่างนั้นน่ะ
อ่าใช่
เออ เราก็จะไม่มีปัญหาว่า เอ้ย เสียงเข้าหรือเปล่า ไม่ต้องคอยถามว่าได้ยินหรือเปล่าคะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เออ เราสามารถแบบฟังแล้วมันก็จะได้ยินเสียงเราด้วยว่ามันติดหรือไม่ติดนั่นเอง
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไมค์ตัวนี้เนี่ยก็มีขนาดเล็กพกพาง่ายแล้วก็เบาด้วย
อืม
น้ำหนักของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง อืม อันนี้ก็จะสะดวกในการที่เราพกไปไหนมาไหนแบบเปลี่ยนที่ประชุมหรือว่าประชุมนอกสถานที่ก็จะสะดวกต่อการพกพานะคะ อย่างไมค์ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปอ่ะมันจะมีลักษณะที่ไม่ใช่แบบนี้เลยเนาะอืม
อืม ใช่ อ่า ไมค์ Condenser ที่เราเคยเห็นก็คือมันจะเป็นแบบกลมๆแท่งๆอันอ้วนๆหน่อย
อ่าใช่อัน อันนั้นมันบางทีเอาใส่กระเป๋าอะมันก็พกยากแล้วอะอืม
อืม ใช่
ไหนจะแบบมีขาตั้งมีตัวไมค์อีก แต่อันเนี้ยก็คือถือมาแล้วก็วางแผะได้เลยนะคะ
ใช่ ก็คือใส่ไปกับกระเป๋าแบบกระเป๋าผู้หญิงใบเล็กๆอ่ะใส่เข้าไปได้เลยนะ
อืม ใช่ อืม
อืมแบบเนียนๆเข้าไปในกระเป๋า
มัน กระเป๋าก็จะไม่ตุงเท่าไหร่ แล้วก็เราไม่
ใช่ ไม่กินพื้นที่
เราไม่ต้องพกเยอะด้วยก็แค่ตัวนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ข้อดีอย่างที่มันเป็นแบบนี้ก็เวลาเราประชุม ไมค์ปกติอะบางทีมันสูงใช่ไหมแล้วมันแบบจะติดเข้ามาในจอบ้างอะไรบ้างแต่ตัวเนี้ยเขาวางไว้อย่างเงี้ยที่โต๊ะก็คือไม่มาเกะกะหน้าจอเลยที่บอกว่าเบานะคะก็ไม่ใช่ว่าวัสดุเขาจะกองแก๊งเลยเท่าที่จับดูอันเนี้ยมันแบบมีน้ำหนักอยู่อะไม่ใช่เบาแบบเบาหวิวนะคะเพราะว่าวัสดุของเขาก็ทำมาจากแมกนีเซียมอลลอยดูทนทานใช้ได้เลยอันเนี้ยอืม
อืม อา ใช่ ใช่ อา แล้วแน่นอนว่าเขาเป็นไมค์ Condenser เนาะ เขาก็ให้เสียงที่คมชัดมากกว่าการไม่ใช้ไมค์ หรือว่าการใช้แค่หูฟังธรรมดาทั่วไปนะคะ
อืม
ไอ้งานที่มันต้องอาศัยการสื่อสารด้วยเสียงเป็นหลักเนี่ย เรื่องไมค์เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ จำเป็นที่จะต้องมีไมค์สักตัวหนึ่งเพื่อใช้ในการทำงานนะคะ เพราะว่าเสียงที่คมชัดเนี่ยมันก็ย่อมที่จะทำให้งานเนี่ยราบรื่นอยู่แล้วเนาะ
อืม
ซึ่งเป็นไอเทมที่แบบว่า must have อะ ควรจะมีควรจะแบบคุ้มค่าแก่การลงทุนนั่นเองเนาะ
ใช่ เวลาใช้ไมค์เข้ามามันจะไม่มีแบบฮะอะไรนะคะอะไรแบบนี้เลย
อืม ใช่ เพราะถ้าอย่างงั้นน่ะมันอาจจะแบบติดขัด แล้วมันอาจจะเสียงานได้
อ่าใช
การที่แบบมีไมค์ดี
่
ๆ สักตัวที่แบบเสียงคมชัด สามารถสื่อสารได้แบบชัดเจน อะไรอย่างเงี้ย มันโอเคมากกว่าอยู่แล้ว
อืม แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราเรียกกันว่าไมค์ประชุมเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปใช้แต่การประชุมเท่านั้นนะคะมันสามารถเอาไปดัดแปลงใช้ในรูปแบบต่างๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบพอดแคสต์ก็ใช้ได้
อืม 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 อา
เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันแบบซื้อไปไม่ใช่แค่ประชุมเอาไปทำแบบคอนเทนต์ของตัวเองได้ด้วยนะคะอืม
ใช่ ใช่ ก็คือว่าตัว ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะสำหรับการใช้งาน
อืม
เราสามารถ ครีเอต งานได้โดยที่เราใช้ไมค์ตัวเนี้ยในการช่วยทำงาน มันก็ใช้ได้เหมือนกัน คือตัวเดียวก็จบ และในส่วนของราคานะคะ ต้องบอกว่าไมค์ Condenser อะ เขาค่อนข้างที่จะมีราคาสูงเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวเนี้ยราคาเพียงแค่
อืม
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ก็คือแบบตัวเนี้ยราคาประหยัดมากราคาประหยัด่มากๆในไลน์ของไมค์
ใช
Condenser อะ
ใช่สำหรับใครที่หาไมค์ไปใช้ในการประชุมเนาะบางทีประชุมแบบประชุมสำคัญประชุมโปรเจกต์ใหญ่ๆการที่มีไมค์สักตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็ช่วยให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นในด้านของการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะก็จะได้เสียงที่คมชัดในราคาเท่านี้ทุกคนแบบพันกว่าบาทก็คือใช้กันไปยาวๆแล้วก็ใช้ได้หลายประชุมหลายครั้งนี่ก็คือใช้กันมาแบบทุกครั้งเลยตั้งแต่
อืม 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 ใช่ อา
work from home มานะคะก็มีไมค์ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ่า ก็เรียกว่าคุ้มค่ามากๆค่ะสำหรับราคานี้กับไมค์ประสิทธิภาพที่ดีมากๆตัวหนึ่ง
อืม
ถ้าสนใจไมค์ Condenser ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท digital to home ดอท คอม ค่ะ หรือว่าช่องทางอื่นๆ อย่างเช่น Shopee หรือว่า Line แอด นั่นเองเนาะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับ ไมค์ Boya เอ็ม ซี สอง ตัวนี้เนาะใครที่กำลังหาไมค์ประชุมก็แนะนำเลยค่ะก็เป็นไมค์อีกตัวหนึ่งที่เราหยิบมาใช้แล้วก็คิดว่าเออมันดีจริงๆอ่ะทุกคนในการประชุมนะคะก็เลยอยากเอามาแนะนำกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
อืม
Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารใน Facebook กันด้วยนะคะมีโปรโมชั่นมาอยู่ตลอดเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บาย